สวัสดีครับก็อยู่กับ EasyBet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เก้าสอง เลยนะ เดี๋ยวขอย้ำไปที่น้ำเงินอีกทีแล้วกันนะ น่าจะเป็นสามตันหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นสามตันหนึ่ง สอง เค ครับ กับไม้แรกของเรา มาหรือเปล่า หนึ่งกับเจ็ดด้วย สี่ครับ เขาห้านะ โอ้โห เก้าศูนย์เลยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ เปิดแรก เปิดแรกนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับ ย้ำไปอีกทีดิ สี่ เค ครับ ท่านผู้ชมน้ำเงินเหมือนเดิม มีสองกับสองกับโก่งนะ เราสี่ครับ เขาแค่หนึ่ง โอเค หกสองนะ ทบได้อยู่ท่านผู้ชม สวยงาม หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชม ต่อไป ก็น่าจะเป็นน้ำเงินนะครับท่านผู้ชม น่าจะย้ำน้ำเงินอีกที หนึ่งจุดห้า เค ครับท่านผู้ชม มาหรือเปล่า แค่นั้นแหละ กงกับกง แปดเก้ามา โอ้โห บอดเลยเรา นี่ไง แปดหลัง สวยงามครับ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ท่านผู้ชม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ